กรรมบันดาลตอนชีวิตแลกชีวิต เรื่องโดยนภศูล เสียงรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านเกือบจะพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ดับ ก็ได้ยินเสียงมารดาของข้าพเจ้าร้องถามออกไป เป็นไงบ้างทิดเสา เสียงของทิดเสาจึงตอบกลับมาว่า เลี้ยงไม่โตหรอกนะ หาว่าไงนะ มารดาข้าพเจ้าและใครต่อใครในละแวกบ้านใกล้เรือนเคียง ต่างกรูกันเข้าไปที่รถสอบถามเสียงดังเซ็งแซ่จากนั้นก็ได้ยินเสียงรถยนต์ดังขึ้นอีกและเลยไปจอดที่บ้านทิดเสา เสียงพูดเสียงคุยร้องถามกันดังสนั่นจอแจสลับกับเสียงร้องไห้ของคุณป้าซึ่งเป็นแม่ของทิดเสาอีกครู่เดียวชาวบ้านหาดทรายคูนคุ้มใต้ก็รู้กันทั่วว่าบุญธรรมลูกชายคนสุดท้องของป้านวลซึ่งเป็นน้องชายทิดเสาตายเสียแล้ว บุญธรรมปีนี้เรียนอยู่ชั้นป.4 อายุ10 ขวบบุญธรรมเป็นเด็กน่ารักขยันขันแข็งช่วยการช่วยงานบ้านพ่อแม่ทุกอย่างเป็นเด็กกำลังโตวันโตคืน เป็นอะไรตายทำไมถึงตายเมื่อเช้านี้ยังเห็นไปโรงเรียนอยู่เลยยังแข็งแรงไม่เห็นป่วยไข้อะไร เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้อสงสัยและเป็นคำถามที่ยังคงค้างคาใจในหมู่ชาวบ้านคุ้มใต้บ้านหาดทรายคูน 4 โมงเย็นวันหนึ่งหลังจากโรงเรียนเลิกบุญธรรมกับเพื่อนๆ 4-5 คนในวัยไล่เลี่ยกัน ได้ออกไปจับกบที่ห้วยแถลงซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านประมาณ800 เมตร บ่ายสองของวันเดียวกันฝนได้ตกลงมาอย่างหนักกบเขียดอึ่งอ่างได้ฝนใหม่น้ำใหม่ก็พากันร้องระงมเซ็งแซ่หาที่วางไข่หาคู่ เป็นที่ชื่นชอบของผู้หากบหาเขียดเพราะกบเขียดฤดูนี้จะเชื่องนั่นเองทำให้จับได้ง่าย บางตัวคนเดินไปใกล้ๆยังไม่กระโดดหนีเลยอากาศยังครึ้มๆอยู่ถึงจะยังไม่6 โมงเย็นก็ตามแต่ก็มองไม่เห็นแสงตะวันบรรยากาศมืดครึ้มไปทั่วฝนยังตกอยู่แต่ไม่แรงนักน้ำในห้วยในหนองเจิงนองตามท้องไร่ท้องนาก็มีน้ำขังเต็มไปทั่วประมาณ1 ชั่วโมงบุญธรรมก็กลับมาโดยอาการหนาวสั่นฟันกระทบกันอยู่ตลอดเวลาริมฝีปากเขียวคล้ำเสมือนกับอาการของเด็กตากฝนธรรมดาทั่วไปบุญธรรมกลับมาพร้อมกับกบเขียดในข้องมากกว่า10 ตัว แม่ไม่รู้งูหรืออะไรกัดนิ้วผมตรงนิ้วชี้นี่ บุญธรรมบอกกับป้านวลพร้อมทั้งยื่นนิ้วมือให้ดู ป้านวลกำลังสารวนอยู่กับการติดเตานึ่งข้าวเหนียวตกใจเป็นห่วงลูกพร้อมกับถามไปว่า ปวดมากไหมลูก ผู้เป็นลูกก็ตอบว่าปวดมากเลยแม่แต่ก็พอทนได้ แม่จึงถามย้ำให้แน่ใจ งูอะไรรู้ไหมลูก บุญธรรมก็ตอบว่าไม่รู้ครับมันอยู่ในโพรงมองไม่เห็นมืดด้วย หลังจากวางเตานึ่งข้าวเสร็จป้านวลจึงรีบออกมาดูหายาหม่องทาที่ปากแผลเอายาแก้ปวดให้บุญธรรมกิน พร้อมกับร้องเรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยดูอาการของบุญธรรมผู้เฒ่าผู้แก่บางคนที่มีวิชาอาคมเป่าพิษงูลงมือเป่าลงมือพอกยาเป็นการใหญ่แต่อาการของบุญธรรมก็ไม่ดีขึ้นอาการปวดของบุญธรรมเพิ่มทวีมากขึ้น ได้ยินเสียงร้องครางพร้อมกับอาการหนาวสั่นตาปรือคล้ายกับคนง่วงนอนจัดเลยเวลา6 โมงเย็นจะทุ่มตรงอยู่แล้วลุงมั่นพ่อของบุญธรรมกับทิดเสาพี่ชายของบุญธรรมกลับมาจากนาทั้งสองพ่อลูกไปเตรียมมุงแฝกซ่อมแซมเถียงนาเตรียมที่พักไว้ต้อนรับฤดูกาลทำนาปีนี้ พ่อพ่อเร็วๆมาดูบุญธรรมด้วยไม่รู้มันโดนงูอะไรกัด ทายากินยาลุงอาจารย์เสิร์ชก็เป่าให้แล้วแล้วก็พอกยาแก้พิษงูด้วยอาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ป้านวลพูดทั้งน้ำตาลุงมั่นกับทิดเสาไม่รอช้ารีบเข้าไปดูบุญธรรมซึ่งยังคงมีอาการหนาวสั่นริมฝีปากเขียวคล้ำอยู่เหมือนเดิม พ่อไม่ไหวแล้วแบบนี้บุญธรรมคงโดนงูพิษกัดแน่ๆรีบพาไปโรงพยาบาลกันเถอะ ทิดเสาบอกลุงมั่นและบรรดาญาติผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนต่างปรึกษาหารือกันตกลงไปหารถยนต์พาบุญธรรมไปโรงพยาบาลกว่าจะได้รถเวลาก็ปาเข้าไปเกือบ2 ทุ่มแล้วเพราะทั้งหมู่บ้านมีรถยนต์คันเดียวที่วิ่งโดยสารระหว่างบ้านกับตัวอำเภอ ที่ได้รถช้าเพราะต้องเสียเวลารอรถกลับจากไปส่งของยังอีกหมู่บ้านหนึ่งที่จริงรถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถของพี่ทวีซึ่งเป็นญาติกับมารดาข้าพเจ้าซึ่งพี่ทวีพักอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่แกเอารถมาจอดพักนอนที่บ้านข้าพเจ้าทุกวันพอตอนเช้าก็ออกวิ่งรับผู้โดยสารไปเลย ข้าพเจ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อตีหนึ่งกว่าๆได้ยินเสียงรถยนต์พี่ทวีวิ่งกลับมาแม่ของข้าพเจ้าก็ตื่นพอดีจึงได้ร้องถามไป และรู้ว่าบุญธรรมตายแล้วไปถึงโรงพยาบาลพิบูลหมอไม่รับพี่ทวีก็เลยตีรถเข้าจังหวัดไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ แต่พอถึงมือหมออาการของบุญธรรมก็สายเกินแก้เสียแล้วบุญธรรมได้สิ้นใจไปก่อนแล้ว รุ่งเช้าลุงมั่นพร้อมชาวบ้าน 4-5 คนและเด็กๆที่ไปหากบกับบุญธรรมได้ชี้สถานที่ที่บุญธรรมโดนงูกัดเป็นโพรงดินเล็กๆที่น้ำห้วยเซาะเข้าไปเป็นโพรงลึกพอสมควร เด็กคนหนึ่งบอกว่าบุญธรรมเห็นกบตัวหนึ่งอยู่ปากโพรงแล้ววิ่งไปตะครุบกบตกใจกระโดดเข้าไปในโพรงบุญธรรมเอามือล้วงเข้าไปก็เลยโดนฉก เมื่อเป็นดังนั้นบรรดาผู้ใหญ่จึงช่วยกันขุดโพรงปรากฏว่าเป็นงูเห่าลำตัวใหญ่เท่าแขนเด็กยาวเกือบ1 เมตรแต่งูก็ตายแล้วผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าถ้างูกัดคนแล้วคนผู้นั้นตายงูตัวนั้นก็ต้องตายด้วย คล้ายๆกับว่ามันพ่นพิษรีดพิษจนหมดตัวจนมันต้องตายไปนั่นเองแต่ที่น่าคิดกว่านั้นก็คือ2 วันก่อนลุงมั่นกับทิดเสาสองพ่อลูกเดินไปนาผ่านบริเวณคุ้งน้ำที่เป็นปากโพรงที่งูเห่ากัดบุญธรรมตายได้พบกับงูเห่าตัวหนึ่งตัวขนาดไล่เลี่ยกับตัวที่กัดบุญธรรมมันเลื้อยผ่านหน้าทั้งสองไปลุงมั่นเห็นดังนั้นก็ร้องบอกทิดเสาว่าเอาค้อนตีเลยลูกตีตรงหัวมันให้ตายไปเลย ทิดเสามองหาไม้ไม่เจอแต่ก็ได้ก้อนหินขนาดเหมาะมือน้ำหนักกิโลกว่าๆทุ่มออกไปใส่งูทันทีแม่นอะไรปานนั้นโดนเข้าที่หัวงูอย่างจังมันดิ้นพล่านอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งไป ลุงมั่นจึงนำงูนั้นไปเถียงนาด้วยตอนเที่ยงลุงมั่นจัดการตัดหัวงูทิ้ง ลอกหนังงูออกเหลือแต่เนื้อขาวๆลุงมั่นก็จัดการกับงูตัวนั้น โดยทำผัดเผ็ดงูเห่าใส่ใบกะเพราสองพ่อลูกกินอาหารมื้อนั้นกันอย่างอร็ดอร่อยอิ่มท้องไปเลยทีเดียว อนิจจา2 วันก่อนกินผัดเผ็ดงูเห่าด้วยความอร็ดอร่อยแต่มาวันนี้ต้องมาเผาศพลูกชายที่ต้องมาโดนงูเห่ากัดตาย และก็ได้ฝังซากงูเห่าอีกตัวหนึ่งพร้อมๆกันไปด้วยใครบางคนพูดว่าสงสัยงูเห่าสองตัวนี้มันจะเป็นผัวเมียกันข้อนี้จริงหรือไม่ไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆคือ กรรมได้ตามสนองลุงมั่นทันทีทันใดไม่ได้รอถึงชาติหน้าเลย กรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าเลือกคนผิด เรื่องโดยเรโน กำนันบุญเป็นกำนันในตำบลที่บ้านของข้าพเจ้าและเป็นคนที่หมู่บ้านของข้าพเจ้าเองด้วย ตำบลที่ข้าพเจ้าอยู่นี้มีทั้งหมด7หมู่บ้านข้าพเจ้าเห็นกำนันบุญมาตั้งแต่เล็กๆกำนันในสมัยนั้นมีความรู้ไม่มากนักแต่เป็นบุคคลที่เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปลูกบ้านจึงเลือกให้เป็นกำนันมีหน้าที่ปกครองดูแลลูกบ้าน กำนันบุญเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ศีรษะล้านพูดจาเสียงดังคุยตลกไปไหนมาไหนไม่มีใครเกลียดมีแต่คนชอบมาพูดคุยด้วยและคุยได้ครั้งละนานๆยังไม่เบื่อหน่ายแกเป็นคนศีรษะล้านมากมีผมอยู่หน่อยเดียวแต่แกไม่เคยมีปมด้อยในเรื่องนี้เลย กลับพูดให้ปมด้อยกลายเป็นเรื่องตลกไปเสียอีกซึ่งปกติคนที่ศีรษะล้านมักจะใจน้อยถ้าใครไปเขี่ยปมหัวล้านเป็นต้องมีเรื่องกันแน่ แต่กำนันนั้นไม่ใช่ กำนันบุญช่วยพัฒนาหมู่บ้านในตำบลทั้ง7หมู่บ้านร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน ตามที่ความรู้ของแกพอจะทำได้ และอาศัยประสบการณ์ช่วยบ้างก็ทำให้ตำบลของเรามีความพัฒนาก้าวหน้าขึ้นไม่อายตำบลอื่นเขา ลูกบ้านก็ต่างให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยความเต็มใจเพราะกำนันเป็นคนใจกว้างรู้จักสิ่งใดควรได้สิ่งใดควรเสียไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เมื่อกำนันบุญเป็นกำนันอยู่จนครบอายุราชการ60 ปีแกก็ต้องปลดเกษียณเป็นราษฎรธรรมดาคนหนึ่งเมื่อตำแหน่งว่างลงก็มีการเลือกตั้งกำนันกันใหม่แทนกำนันคนเก่าที่ปลดเกษียณไป ก่อนที่จะมีการเลือกกำนันนั้นได้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นก่อนเพราะผู้ใหญ่บ้านในหลายหมู่บ้านก็หมดอายุราชการเช่นกันหมู่บ้านของข้าพเจ้าก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ต้องเลือกผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แทนคนเก่าที่เพิ่งเกษียณไป มีผู้สมัคร2 คน ได้ทำการคัดเลือกกันในวัดประจำหมู่บ้าน ผู้สมัครที่ข้าพเจ้าว่านี้เป็นผู้ที่ราษฎรในหมู่บ้านได้เสนอชื่อขึ้นมาเอง แล้วให้ราษฎรออกเสียงว่าจะให้ใครเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาทั้งสองคนนี้ต่างก็เป็นคนดีด้วยกันทั้งคู่ แต่คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของพวกที่มีนิสัยเป็นนักเลงสักหน่อยส่วนตัวของเขาไม่มีนิสัยเป็นนักเลงแต่อย่างใด ส่วนผู้สมัครอีกคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มคนดีมีศีลธรรมพูดจริงทำจริงชอบพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมมีลักษณะเป็นผู้นำมากกว่า ผลการคัดเลือกปรากฏว่า คนที่อยู่ในกลุ่มของคนดีมีศีลธรรมได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ คนได้รับคัดเลือกก็ย่อมมีความดีใจเป็นธรรมดาส่วนพวกที่แพ้ต่างก็เสียใจบางคนปลุกใจเจ็บต่อพรรคพวกของผู้ที่ได้รับคัดเลือกไม่มองหน้าค่าตากันไปถึงขั้นโกรธไม่ยอมพูดจากันอยู่นานทั้งที่แต่ก่อนก็ไม่เคยมีอะไรต่อกันแม้แต่น้อย เมื่อผ่านการคัดเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วต่อมาไม่นานก็ได้มีการคัดเลือกกำนันใหม่แทนกำนันคนเก่ามีผู้เสนอตัวลงแข่งขันหลายคนรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ของหมู่บ้านข้าพเจ้าด้วยทุกคนต่างออกหาเสียงเพื่อตนเองจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นกำนันทุกคนที่ลงสมัครต่างหาหนทางที่จะให้ตัวเองได้รับการคัดเลือกด้วยกลวิธีต่างๆนานา บางคนที่มีพวกมากก็ได้พรรคพวกของตนช่วยเหลือโดยการให้คนในหมู่บ้านอื่นย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของตนมากๆบางคนก็ไปขอร้องให้ผู้ที่สมัครแข่งขันด้วยกันถอนตัวออกจากการแข่งขันเสียจนถึงวันคัดเลือกจริงๆปรากฏว่าเหลือผู้สมัครอยู่เพียง2 คนเท่านั้นคือผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านข้าพเจ้ากับอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปีแล้วเขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เป็นคนในตำบลเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีการศึกษามากกว่าผู้ใหญ่บ้านของข้าพเจ้าเขาเคยไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพมีฐานะทางการเงินดีมีที่ทางมากมายแต่ความประพฤติค่อนข้างออกไปทางพวกนักเลงและมีพวกพี่น้องที่เป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในวงราชการหลายคนเป็นผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือหาหนทางที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้ผลการคัดเลือกปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านของข้าพเจ้าแพ้ ไม่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นกำนัน ส่วนฝ่ายที่ชนะนั้นได้ข่าวว่าจัดงานกินเลี้ยงฉลองกันใหญ่โตหลายวันหลายคืนหมดเงินไปหลายแสนบาทตั้งแต่เริ่มหาเสียงจนถึงวันได้รับการเลือกตั้ง ผู้ใหญ่บ้านของข้าพเจ้านั้นพวกพ้องต่างก็สงสารและเห็นใจรวมทั้งข้าพเจ้าเองด้วยเพราะบุคคลคนนี้เป็นคนดีทำงานด้วยความจริงใจผลงานที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านมีมาให้เห็นหลายอย่างเป็นที่ประจักษ์ทั้งที่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้ไม่นานทางราชการเบื้องบนก็เห็นและก็อยากได้คนดีๆเป็นผู้นำด้วยแต่ก็ต้องทำไปตามระบอบประชาธิปไตยเกี่ยวกับการเลือกตั้งและถือเอาผลการเลือกตั้งเป็นข้อยุติกำนันคนใหม่เมื่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกำนันตอนแรกๆก็ดีอยู่หรอกพอเอาการเอางานในหน้าที่อยู่บ้างโดยมีพวกพ้องที่เป็นกำนันหรือคนใหญ่คนโตในตำบลอื่นคอยเป็นพี่เลี้ยงช่วยเหลือเพราะยังใหม่ต่อหน้าที่การงานต้องเรียนรู้เกี่ยวกับงานในหน้าที่ว่าจะต้องทำสิ่งใดบ้างไม่ต่างจากนักเรียนผู้เข้าเรียนใหม่ จนเวลาผ่านไปพอสมควรกำนันคนใหม่ก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลเหมือนแต่ก่อนเพราะกำนันคนใหม่เป็นคนมีความรู้เรียนจบมาระดับสูงคนหนึ่งเหมือนกันจึงเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วพอสมควร เมื่อมีความเจนจัดในหน้าที่การงานกำนันคนใหม่ก็ได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ของตนแต่การเริ่มนี้ไม่ใช่เริ่มพัฒนาหมู่บ้านหรือตำบลของตน ให้ได้รับความเจริญรุ่งเรืองเหมือนตำบลอื่นเขา แต่มันกลับเป็นการเริ่มหาผลประโยชน์มาสู่ตนเองให้มากที่สุด เพราะเมื่อครั้งเลือกตั้งได้ลงทุนไปสูงมากเริ่มตั้งแต่มีราษฎรมาติดต่อการงานมักจะโยกโยท่าโน้นท่านี้ถามว่ามาจากหมู่บ้านไหนไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า มีราษฎรในหมู่บ้านข้าพเจ้าหลายคนไปติดต่องานเมื่อรู้ว่ามาจากหมู่บ้านซึ่งผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคู่แข่งขันกันมาก่อนก็มักจะเลือกปฏิบัติอย่างเห็นได้ชัด เพราะโกรธที่เป็นพวกของคู่แข่งของตน กำนันคนนี้เห็นผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม มักจะเรียกเอาเงินเอาทองหรือสิ่งของต่างๆจากผู้ที่มาติดต่องานเสมอ บางคนขี้เกียจรำคาญก็ให้แต่โดยดีทั้งที่ไม่ค่อยจะเต็มใจนัก บางคนที่ไม่ยอมให้ก็จะมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น ผู้คนส่วนมากจำต้องยอมให้กับกำนัน การติดต่อกำนันคนนี้มักจะเป็นเรื่องยุ่งยากเสมอเพราะกำนันเป็นคนชอบดื่มสุราเมาไม้นอนตื่นสายเป็นประจำชอบเที่ยวไปตามหมู่บ้านโน้นทีบ้านนี้ทีคือการเที่ยวเล่นการพนันและดื่มสุราไม่เคยอยู่ติดบ้านเวลาที่มีราษฎรมาติดต่อการงานจึงไม่พบตัว กว่าจะได้พบแต่ละครั้งเรียกว่าต้องเที่ยวไปเที่ยวมาหลายครั้งหลายหนจึงจะได้เจอตัว จนเป็นที่อิจฉาระอาใจรู้กันไปทั่ว นอกจากนี้เวลาที่ราษฎรเขาประกอบอาชีพทำมาหากินของเขากำนันก็จะคอยเป็นเหลือบริ้นและสูบเลือดสูบเนื้อจากเขาอีกต่อหนึ่งอย่างเช่นพวกที่รับจ้างขนดินขนทรายผ่านมาในตำบลหรือหมู่บ้านของกำนันกำนันก็จะเรียกร้องขอค่าดินค่าทรายค่าหินจากพวกเขาบ้างแล้วแต่ว่าใครจะให้อะไรหรือไม่ก็เอาของเหล่านั้นมาถมที่ถมทางถมบ้านของตนเองไม่ได้เอาไปเพื่อเป็นของส่วนรวมแต่อย่างใด หมู่บ้านอื่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาพัฒนากันให้หมู่บ้านเจริญก้าวหน้าจัดทำแผนของงบประมาณเพื่อสร้างสะพานถนนที่กักเก็บน้ำเป็นต้นแต่ในตำบลข้าพเจ้านี้กำนันไม่เคยสนใจเอาเสียเลยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อลูกรังที่เทไว้หายไปเกือบหมดถนนบางตอนกลายเป็นดินฝนตกทีไรคนใช้รถใช้ถนนก็ลำบากไปตามๆกัน เมื่อเข้าไปร้องเรียนกับกำนันคำร้องเรียนก็กลายเป็นลมเป็นแล้งไปไม่มีประโยชน์อันใดขึ้นมา บรรดาราษฎรในหมู่บ้านได้พูดคุยกันกับผู้ใหญ่บ้านกำนันในหมู่บ้านหรือตำบลอื่นๆดูว่าได้งบการพัฒนามายากจริงหรือเขาก็บอกว่าทางราชการนั้นเต็มใจให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว อาจจะล่าช้าบ้างแต่ก็เรียงลำดับไปตามความทุกข์เดือดร้อนเร่งด่วนขอให้ทำแผนพัฒนาส่งขึ้นไปเถอะชาวบ้านในหมู่บ้านข้าพเจ้าต่างก็พูดกันว่าหมู่บ้านอื่นเขาได้โน่นได้นี่กันบ่อยเหลือเกินแต่ทำไมหมู่บ้านของเราจึงไม่ได้เล่าก็ได้รับคำตอบว่าเพราะกำนันไม่เคยทำแผนอะไรส่งทางราชการเลย ชาวบ้านที่เคยเป็นพรรคพวกของกำนันลงคะแนนเสียงเพื่อให้เป็นกำนันตอนนี้ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันโดยทั่วหน้าถนนลำคลองไม่มีการพัฒนาให้ดีขึ้นไปไหนมาไหนไม่สะดวก อีกทั้งตัวกำนันนั้นนอกจากจะไม่ใส่ใจในงานการพัฒนาท้องถิ่นแล้วกำนันกลับฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุขนานาไม่ว่าจะเป็นสุรายาเมาการพนัน เรียกได้ว่าความดีแทบไม่มีให้เห็นส่วนตัวกำนันเองนั้นเมื่อสิ้นปีงบประมาณในแต่ละปีก็ไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกำนันตำบลอื่นเขาบาปกรรมนั้นเล่าก็ตกมาที่พวกเราราษฎรทั้งหลายผู้ที่หย่อนบัตรกาคะแนนให้เขาได้เป็นผู้นำนั่นเอง ดังนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปจงไตร่ตรองคิดให้ไกลไปถึงเบื้องหน้าต้องไม่ใช่คิดแต่เฉพาะหน้าเท่านั้นเพราะผลจากการกระทำบางครั้งต้องรอเวลาเป็นเครื่องตัดสินไม่ใช่ทำแล้วจะเกิดขึ้นเลย และถ้าผลแห่งการกระทำนั้นเป็นสิ่งไม่ดีไม่งามไม่ถูกไม่ควร เรานั่นแหละจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำนั้นเอง การเลือกผู้ที่จะมาพัฒนาหมู่บ้านชุมชนจึงควรจะเลือกจากบุคคลที่มีคุณงามความดีเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวทำงานด้วยความตั้งใจจริงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับราษฎรประชาชนได้ ขออย่าได้เหมือนกับกำนันที่ตำบลข้าพเจ้าเลย การตัดสินใจผิดเลือกเอาคนไม่ดีมาเป็นผู้นำมาเป็นหัวหน้าจะนำพาความเสียใจอย่างใหญ่หลวงมาให้ในภายหลัง กำนันที่ตำบลของข้าพเจ้าผู้นี้ต่อมาภายหลังก็ได้ล้มป่วยลงต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นการด่วนเพราะเกิดหมดสติสมองไม่สั่งงานเนื่องจากดื่มสุรามากเกินไปพูดไม่ได้ร่างกายบางส่วนขยับเขยื้อนไม่ได้ ต้องนอนแซวรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานหลายเดือนหมดเงินหมดทองไปเป็นจำนวนมากทั้งต้องขายที่ขายทางเอาเงินมารักษาตัวอีกทั้งยังมีเรื่องแย่งทรัพย์สมบัติกันในระหว่างพี่น้องอีกทั้งกำนันและกลุ่มบุคคลที่ได้กระทำการร่วมกันในสิ่งไม่ดีไว้นั้น บัดนี้ผลแห่งการกระทำได้ติดตามมาสนองแล้วโดยทั่วหน้ามากบ้างน้อยบ้างตามกรรมที่ตนเป็นผู้ก่อไว้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้แม้แต่คนเดียว